บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่บ่มีฝนเด้อค่ะ มันเป็นอากาศครึ้มๆ ซื่อๆ ค่ะ เฮาก็มาเบิ่งอันสวนดอกไม้คือเก่านี่ล่ะ มันยังมีให้ชมอยู่ก็ชมไปโลดค่ะ สวนดอกไม้ มันฝรั่งก็ขุดกินไปเรื่อยๆ ถั่วพุ่มนี่ก็เก็บกินทุกวันค่ะ เพราะว่าถั่วพุ่มดกค่ะ ดกแล้วเนาะ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ เห็นบ่ นี่ค่ะถั่วพุ่ม นี่เก็บเมื่อวานนี่เด้เนี่ย นี่ก็ขึ้นมาอีกนี่ เต็มเลยค่ะ เพราะมันมีดอกตลอดเนาะค่ะ ก็ต้องกินไปตลอดนั่นล่ะ ดอกไม้ฝั่งนี้แหม คืองามแท้ คนมักดอกไม้ก็ถ่ายแต่ดอกไม้นี่แหล้ว เพราะว่าปลูกดอกไม้ไว้ให้ถ่ายคลิปวิดีโอเนาะ เพราะว่ายายเจิ้มก็อยู่ในป่าก็ต้องชมอย่างนี้แหละค่ะทุกคน จะชมอะไร คิดอะไรมากมาย ชมธรรมชาตินี่แหละ บำบัดจิตใจร่างกาย โอ้ย นั่น เห็นบ่ มาเจาะมากินแล้ว แมงหนอนๆ น่ะนะ ถึงพ่อบ่มีดอกละแม่ มันมักดอกไอ้ มักอันนี้ยังก็ สีขาวๆ น่ะ ดอกแรดิช ตัวหนอนก็เลยมากิน เจโรไดอะไรเนี่ยเขาเรียกนะ เห็นไหม <laughs> ยายเจิ้ม ดอกสีชมพูก็ยายเจิ้มก็เก็บไปไว้แล้วเนี่ย จังเสีย เห็นบ่ เป็นเม็ดแบบเนี้ย ก็จะเก็บไปไว้ค่ะ เก็บไว้ปลูกปีหน้า ผักสลัดอันนี้ก็ได้กินอยู่ค่ะ แล้วก็เกิดมาใหม่ด้วยค่ะ เกิดมาใหม่นี่ก็คือผักสลัดแล้วก็ผักชีค่ะ อันนี้ก็ต้นหอมเห็นไหมคะทุกคน ปลูกฝั่งนั้นก็ฝั่งนี้ก็แต้มอีกก็ได้กินอีกเนี่ย โอ้ย ยายเจิม เศรษฐกิจพอเพียงอีหลีค่ะทุกคน นี่เบิ่งแน่ ถั่วลันเตานี่นะ ก็สิเก็บให้ทุกคนเบิ่ง มื้อนี้ก็สิบ่เก็บดอก บ่มีแดดแหม อันนี้มีแดดค่ะทุกคน เก็บหน่วยเดียวพอ เก็บหน่วย ไม่มีแดดถ่ายคลิปก็บ่งามอะนะค่ะ เบิ่งดูพุ้นน่ะ ดกดก อ่อนโตนเอ็นเตียนอยู่พุ้นน่ะทุกคน เห็นไหม เยอะจริงๆ เอาไปเก็บอันนั้นนำค่ะ ไปเก็บไอ้แอปเปิลจักหน่วยก่อน ไปนั่งกินในป่าแอปเปิล หน่วยจั่งซี้สิกรอบแล้ว กรอบหวาน แต่หน่วยแบบนี้กินส้มพอดีค่ะ เขียวๆ เนี่ย เห็นไหม เก็บหน่วยนี้ อุ๊ย เน่าแหมหน่วยนี่ หล่นตุบบาดหนึ่ง หน่วยนี้เด้ หน่วยนี้กินส้ม หน่วยนี้เน่าบ่ หน่วยนี้บ่เน่าค่ะ นี่หน่วยนี้เอาไปกินอร่อยอร่อยค่ะ กรอบๆนี่หน่วยนี่ หน่วยนี้ต่ำๆนี่แม่ เห็นไหม อีกหน่วยนึงค่ะทุกคน อุ้ยหน่วยนี้งามแท้ อุ้ยลูกนี้งาม เก็บก่อนนะคะ เอาถ่ายคลิปจังหน่อยก่อน ถ่ายคลิปสั้นจังหน่อยก่อน แล้วก็เก็บสดจากสวน ลูกนี้ใหญ่ดีค่ะ นี่ค่ะทุกคน เห็นไหม แอปเปิ้ลยังมีให้กินอยู่ค่ะ เต็มเลย จึงไม่ต้องซื้อแล้ว ผลไม้ก็มีค่ะ แอปเปิ้ลนี่ละช่วงนี้ ดอกไม้สวย นั่งคุยกับดอกไม้จังหน่อยก่อนค่ะ ดอกไม้สวยสีแดง ดอกเจอเรเนียมค่ะ เบิ่งกับดอกไม้นี่ล่ะ คนมักดอกไม้เนาะค่ะ ชมดอกไม้ เราก็ไปคุยกันในบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิ้มชนบทสวีเดน พาเบิ่งดอกไม้พาเก็บแอปเปิลมาค่ะ มากินแอปเปิลน้ำลายแตกแล้วใช่ไหมค่ะทุกคนเห็นบอกมันกำลังเริ่ม อันนี้กำลังเริ่มห่างกำลังเริ่มเฮิมมันก็จะอร่อยน้ำลายแตกออกนำแล้วจ้ำเกลือพริกเกลือค่ะแซ่บๆค่ะ กรอบ หวานอมเปรี้ยว พอดีเลย กินกับไอ้พริกเกลือเนี่ยค่ะ นี่ก็ถั่วลันเตาทำให้ทุกคนเบิ่ง เอากินอีกคำก่อน กระดัดแปลงเป็นส้มกินแบบส้มบักม่วงเฮานะคะ ทุกคนมีหยังก็กินไปกันล่ะเพราะเรามีเราปลูกเองกินเองนั่นน่ะค่ะ อันไหนที่กินได้เราก็กินนั่นแหละ มันของป่าของอะไรก็ไปเก็บแค่บลูเบอร์รี่ลิงงอนอะไรอย่างนี้แหละค่ะมากินค่ะ เห็ดก็เหมือนกันค่ะทุกคน เห็ดก็มีหลายชนิดเนาะค่ะเนาะก็นี่ก็มาเว้าเรื่องเห็ดเนาะ เอามันมีแนวเว้าที่นี่เนาะเว้าเรื่องเห็ดเนาะ เห็ดเกิดเยอะๆเห็ดเกิดหลายๆน่ะนะ แต่ก็บอกว่า บ่กินก็บ่ต้องเก็บมาน่ะก็เก็บมาก็ว่าจะลองกินนั่นล่ะที่พระเอกเพิ่นก็บ่ให้กินแต่อันที่เก็บในป่าน่ะเก็บแล้วเฮาก็ไว้นั่นบ่เป็นหยังก็ที่เชื้อออกคือเก่าค่ะทุกคนนั่นล่ะ แต่เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็มีหลายคำมีหลายพูดนะคะทุกคน ให้ไปเบิ่งอันช่องนั่นช่องนี้ยายเจิมอะเบิ่งทุกช่องหั่นล่ะค่ะช่องที่ยายเจิมชอบดูที่เก็บเห็ดน่ะ ช่องเพิ่นที่แนะนำมาน่ะช่องพี่คนนั้นน่ะ อันยายเจิมเบิ่งตั้งแต่ยังบ่ทันมียังไม่ทันเปิดช่องนะคะยายเจิมเบิ่งเพิ่นนะคะเพราะว่ามักเพิ่นเก็บ เห็ดเก็บผลไม้อย่างจังซี่ชอบชีวิตของเพิ่นนะคะแต่ก็จะบ่เอ่ยชื่อเพิ่นดอกเพราะว่าบ่ได้ขออนุญาตเพิ่นค่ะนั่นล่ะพี่แม่ Fc ป้า Fc เพิ่นเขียนมาบอกหั้นนะว่า ให้อันใด อันพระเอกนะ ไปเบิ่งข้อมูลเห็ดแล้วก็ไปอันเบิ่งนั่นพระเอกเพิ่นฮู้เบิดค่ะ แต่เขารู้เห็ดกินได้ไม่กินได้เขารู้หมดแต่เขาไม่ให้กินค่ะ ครอบครัวของพระเอกไม่ให้กินเห็ดที่เก็บจากป่ากินตั้งแต่ยายเจิ้มมาอยู่ที่นี่ครั้งแรก แล้วยายเจิ้มก็ไม่เคยเก็บเห็ดกินเลยค่ะ ยายเจิ้มมาเก็บเห็ดกินตอนเมื่อ4 ปีที่แล้วหลังจากผ่าตัดเพราะว่ามีคนมาอยู่สวีเดน30 กว่าปี มาหายายเจิ้มก็เลยพายายเจิ้มกินเห็ด ผึ้งหวานยายเจิ้มก็เลยกินแล้วก็เห็ด หน้าแหล่หน้าดำเห็ดอะไร เห็ดไข่อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเพิ่นก็ เก็บมาแต่ยายเจิ้มไม่กินค่ะ นั่นแหละก็เลยแต่นั้นมาก็เลยกล้ากินเห็ดผึ้งหวานค่ะ ว่าคนสวีเดนเขากินไหมคนสวีเดน ก็ครอบครัวยายเจิมนี่เด้อค่ะครอบครัวพระเอกนี่เพิ่นกินแค่เห็ด มันปู เห็ดอย่างอื่นไม่กิน เห็ดมันปูเขากินเขาก็ไปหาเก็บเขาก็ซื้อในร้านเอานั่นล่ะค่ะ เพราะว่าเขาบ่ไปเก็บเขาย่านในอะไรลูกเห็บมาลูกเห็บนะมากัดตัวเขานั่นแหละเขาว่าไม่เข้าป่าพูดง่ายๆค่ะมีแต่ยายเจิ้มนี่แหละค่ะเข้าป่า คนเดียวนี่แหละพระเอกช่วงนี้เขาก็ไม่เข้าป่ากับยายเจิ้มนั่นแหละก็เลยพูดให้ฟังว่าพระเอก ต้องไปศึกษาข้อมูลเห็ดอย่างงู้นอย่างนี้พระเอกรู้หมดค่ะเรื่องเห็ดค่ะ เพราะว่าเขาอยู่สวีเดนเขาก็ต้องรู้อะไรเป็นอะไรแต่เขาห้ามไม่ให้เก็บกินค่ะ ยายเจิมก็ บ่แม่นคนมักกินเห็ดปานนั้นค่ะทุกคนเก็บมากก็กินนิดๆน้อยๆตากแห้งก็ใส่ซองฟิตไว้ที่ไปเก็บน่ะก็คือว่าอยากถ่ายคลิปเอาให้ทุกคนเบิ่งจังซี่นะคะอันที่เพิ่นเก็บไอ้สะออนเต้นนั่นเพิ่นก็เก็บไปขายค่ะทุกคนยายเจิมไม่ได้เก็บไปขายยายเจิมเก็บทำคลิปแล้วก็เก็บมาทำชีวิตประจำวันของตัวเองนั่นแหละค่ะ นั่นล่ะอันนี้เว้าเรื่องเห็ดเนาะค่ะ เรื่องต่อไปเนาะค่ะ แม่อันใน แม่เพิ่นได้เขียนมาบอกว่าจั่งใดฮู้บ่ หมายถึงว่ายายเจิมเว้าเรื่องไอ้หาคู่ต่างชาตินั่นนะ แล้วแต่ดวงวาสนา บางคนหากี่ปีกี่ปีก็ไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงเจอก็โดน อิหยังก็ โดนฝรั่งหลอกจั่งซี้นะคะทุกคน อันนี้มันก็ไม่ใช่แต่ฝรั่งหลอกผู้หญิงไทยหรอกนะ ตอนนี้มันมีสแกมเมอร์เยอะ เมื่อก่อนผู้หญิงไทยก็หลอกฝรั่งนั่นแหละ ก็ถึงได้มาเสียชื่อเสียงก็ผู้หญิงไทยนี่แหละ คนดีๆ เขาก็มองเป็นคนไม่ดีไปหมดอย่างนี้นะคะทุกคน ผู้หญิงไทยนะคะ นั่นแหละ ก็ไม่ได้เกิดอื่นเกิดไกลหรอกค่ะ เกิดกับอยู่ที่ไอ้เพื่อนของคุณย่านั่นแหละค่ะ พี่น้องทางคุณย่าน่ะ เขาได้สะใภ้คนไทย พอมาแต่ง แล้วเขาก็ไปซื้อบ้าน ซื้อรถ ส่งเสียลูกทางบ้าน ทำอะไรให้ทุกอย่าง พอมาอยู่กับเขา เขาก็จะเป็นคนแก่นิดนึงใช่ไหม ก็ทิ้งเขาไป ไปเอานู่นค่ะ ผัวนอร์เวย์พุ้นนะคะทุกคน นั่นแหละ เขาว่าผู้หญิงไทยบ่ดี ผู้หญิงไทยมาจากตรงนั้นตรงนี้ ผู้หญิงไทยทำงานแบบนั้นแบบนี้ เขาก็ว่าไปนั่นแหละค่ะทุกคน เขาก็ย้านผู้หญิงไทยล่ะ ผู้หญิงไทยน่ะก็หลอกฝรั่ง ฝรั่งก็เลยหลอกผู้หญิงไทยกลับกันไป สมัยนี้ก็หลอกกันไปนั่นแหละค่ะ มันไม่เหมือนแต่ก่อนใช่ไหมคะ อันนี้มันอยู่ที่ดวงของใครที่จะเจอคนดีหรือไม่ดีนั่นแหละค่ะทุกคน ถึงจะอยู่ด้วยกันนานแค่ไหน มันถึงเวลาอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ต้องเลิกกันไงทุกคน นั่นแหละค่ะ มันเป็นแบบว่าอะไรนะ มันพูดไม่ได้ค่ะทุกคน รู้แต่วันนี้วันพรุ่งนี้พูดไม่ได้ค่ะ เหมือนยายเจิ้มมาอยู่กับพระเอกดีๆ อย่างนี้ใช่ไหมทุกคะทุกคน สักวันหนึ่งถ้าเลิกลากันไป มันก็เป็นสาเหตุที่ว่า เราก็ไม่ต้องมาตอบสาเหตุว่าทำไมถึงเลิกกัน มันเลิก มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ มันก็ต้องเลิกกันไงทุกคน ยายเจิ้มไม่เคยการันตีว่าจะอยู่กับพระเอก 14 ปีเนี่ย ย่าง 15 ปีนี้เนี่ย จะได้เลิกกันไหม จะได้หย่าร้างกันไหม ยายเจิ้มไม่การันตีว่าจะได้อยู่ด้วยกันตลอดจนเฒ่าจนแก่ บ่รู้ค่ะ ไม่มีใครรู้ ยายเจิ้มก็ไม่รู้ค่ะ นั่นล่ะ แล้วแต่อนาคตนะคะ แล้วแม่เราก็ถามว่า แล้วคนแก่ๆ ดี หาคู่ต่างชาติฝรั่งได้ไหม อยู่ที่นี่ได้ค่ะคุณแม่ คนแก่ๆ ก็ไม่เป็นไรค่ะ หาคู่ฝรั่งต่างชาติน่ะ อยู่ที่นี่น่ะ อายุ 50 ถึง 80 ก็หาคู่ในเว็บไซต์ค่ะทุกคน อยู่ที่สวีเดนนะคะ การที่หาคู่น่ะ มันไม่ใช่หาคู่แต่เรื่อง เรื่องอย่างนั้นนะคะทุกคนหาคู่น่ะก็หาคู่มาปรึกษามาอยู่ด้วยกันนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าจะหาคู่มาอย่างนั้นอย่างเดียวไม่ใช่ค่ะทุกคนแล้วจะบอกว่าอุ้ยแก่แล้วอยู่ที่บ้านเราแก่แล้วจะไปหาทำไมผัวฝรั่งอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเข้าวัดไม่ใช่ค่ะทุกคนสมัยนี้นะคะไม่ใช่สมัยโบราณโบราณตั้งแต่เมื่อสมัยก่อนด้วยค่ะสมัยนี้ก็เป็นสมัยใหม่60 70 80ก็หาคู่ต่างชาติได้ค่ะบ่เป็นหยังค่ะเข้าไปในเว็บไซต์เลยค่ะมีแน่นอนค่ะทุกคนนั่นล่ะเอามื้อนี้ก็มีเรื่องเว้าเรื่องเห็ดเรื่องฝรั่งด้วยค่ะปนกันไป ก็ขอบคุณคุณแม่ล่ะที่เขียนมาจะได้ให้ลูกเจิมเว้าให้ FC ฟังเนาะค่ะว่าหาคู่ต่างชาติได้บ่คนแก่ได้ค่ะเวลาคลิปก่อนค่ะทุกคน แบตเตอรี่เบิดแล้วค่ะตัดไปเว้าวังหันยังบ่ทันจบเลย ก็ขอบคุณทุกคนด้วยค่ะที่เขามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เจิม พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. Hello hello.